ถ้าคุณเคยขึ้นดอยที่ไหนสักที่หนึ่ง คุณจะรู้ว่าที่นั่นสวยในตอนกลางวันใช่ไหม แต่ในตอนกลางคืน ความเงียบของดอยลูกนั้นจะทำให้คุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองที่ชัดกว่าที่ไหนๆ และบนดอยแห่งนั้นมีอยู่สิ่งหนึ่งที่คนพื้นที่ไม่เรียกชื่อมันตรงๆ แต่พวกเขาเรียกแค่ว่า มัน บนดอยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย เป็นดอยที่สูง วิวสวย หมอกหนาและอากาศหนาว ในทุกๆ คืนจะมีหมอกลงหนาตาแทบทุกคืน ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นส่วนใหญ่เป็นชนเผ่า ใช้ชีวิตเรียบง่าย ตื่นเช้าเข้านอนเร็ว เพราะมีคำเตือนที่สืบทอดต่อกันมานานว่า หลังตะวันตกดิน อย่าเดินป่าคนเดียว อย่าขานรับเสียงใคร และอย่ามองคนแปลกหน้าที่ยืนอยู่ในหมอกนานเกินไป คำเตือนนี้ไม่ได้มีไว้ขู่เด็ก แต่ว่ามันมีที่มา ประมาณปี พ.ศ. 2470 ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งออกไปเก็บใบชาในตอนเช้ามืด ขณะที่เดินผ่านไร่ชา ก็มีชายคนหนึ่งเห็นหญิงชรายืนอยู่กลางหมอก เธอสวมเสื้อพื้นเมืองของชนเผ่า ผมยาว มีผมหงอกสีขาว ยืนก้มหน้าไม่พูดอะไร ชายคนนั้นเล่าว่าเขารู้สึกหนาว มันวาบไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง หลังจากนั้นหญิงชราก็เดินหายเข้าไปในหมอก ทั้งๆ ที่ด้านหลังนั้นไม่มีทางเดินเลย ชายคนนั้นยืนอึ้งกับสิ่งที่เห็น ขนลุกไปทั้งตัว ร่างกายมีอาการเกร็ง ขยับตัวไม่ได้ หลังจากวันนั้นชายคนเดิมเริ่มมีอาการผิดปกติ เช่น ไม่ยอมกินอาหาร ตัวผอมลงเร็วผิดปกติ ตื่นกลางดึก ร้องไห้ พูดคนเดียว เขามักพูดประโยคเดิมๆ ซ้ำๆ มันหิว มันหนาว ครอบครัวพาไปโรงพยาบาล แพทย์ตรวจไม่พบโรค สุดท้ายต้องพาไปหาหมอผีประจำหมู่บ้าน ทันทีที่หมอผีเห็นหน้า เขาพูดเพียงคำเดียวว่า ปอบ ปอบ ในความเชื่อของคนชาวเหนือ มันไม่ใช่แค่ผี แต่มันคือวิญญาณที่กินของคาว กินพลังชีวิตคน ปอบบนดอยที่ถูกเล่ากันต่อกันมาว่า มักจะปรากฏในร่างหญิงชรา ออกหากินในเวลากลางคืนที่หมอกหนาตา เลือกเหยื่อที่อ่อนแอหรืออยู่ลำพัง ที่น่ากลัวที่สุดคือ มันไม่ฆ่าเหยื่อทันที แต่มันจะค่อยๆ ดูดพลังชีวิต จนคนคนนั้นตายทั้งเป็น มีอยู่คืนหนึ่งในช่วงฤดูหนาว ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้าน อยู่ในความมืดสนิท ชาวบ้านหลายคนออกมาจุดตะเกียงเพื่อให้แสงสว่าง แต่ทันใดนั้นเอง เมื่อมีแสงสว่าง ชาวบ้านหลายคนก็เริ่มเห็นเหมือนๆ กัน หญิงชราคนนั้นเดินผ่านบ้านทีละหลัง ทีละหลัง ไม่มีเสียงเท้า ไม่มีเงา แต่หมาทั้งหมู่บ้านดันเห่าและหอนพร้อมกัน มีเด็กคนหนึ่งชี้ไปที่หญิงชราพร้อมกับพูดว่า ยายคนนั้นไม่มีขา ทันทีที่ผู้ใหญ่หันไปมอง หญิงชราก็หายไปในความมืด รุ่งเช้า หมอผีถูกเรียกมาจากหลายหมู่บ้าน มีการทำพิธีใหญ่ของชนเผ่า เป็นพิธีที่ต้องใช้ของคาว ของสดเป็นเครื่องเซ่นไหว้ และมีสายสิญจน์ผูกโยงกันไว้ทั้งหมู่บ้าน หมอผีคนหนึ่งพูดว่า ปอบตัวนี้อยู่มานานแล้ว และมันไม่ใช่คนที่นี่ เชื่อกันว่ามันคือวิญญาณของหญิงชราที่ตายอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครทำบุญให้ และกลายเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิด หลังพิธี อาการของชายคนนั้นก็เริ่มดีขึ้น หมู่บ้านเริ่มกลับมาสงบ แต่ชาวบ้านต่างบอกกันว่า บางคืนยังมีคนเห็นเงาของหญิงชรายืนอยู่กลางไร่ชา ไม่พูด ไม่เดิน แค่ยืนมอง เช่นเดิม เหมือนกำลังเลือกเหยื่อคนต่อไป บนดอยยังคงสวยงามในตอนกลางวันเสมอ แต่ถ้าคุณขึ้นไปในตอนกลางคืนที่หมอกหนา แล้วเห็นหญิงชรายืนอยู่กลางหมอก จำไว้อย่างเดียว อย่าทัก อย่ามองนาน และอย่าขานรับ ไม่ว่าเธอจะเรียกชื่อคุณถูกต้องแค่ไหนก็ตาม เพราะบางสิ่งไม่ได้อยากคุยกับคุณ แต่มันอยากกินคุณ